สวัสดีค่ะ นักเรียนที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูสุทธิดาเขาน้อยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เรื่องอัตราส่วนชุดที่สอง อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ มาดูข้อแรกกันเลย อัตราส่วน เท่ากับอัตราส่วนใดเท่ากับอัตราส่วน ยี่สิบเจ็ดต่อสิบแปด ยี่สิบเจ็ดต่อสิบแปด เนี้ยยังไม่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ เราจะต้องหาตัวมาหารนะคะทั้ง ยี่สิบเจ็ด และ สิบแปด ให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะ นั่นก็คือแม่ เก้า นั่นเอง เอา เก้า มาหาร เก้า หาร ยี่สิบเจ็ด ได้ สาม เก้า หาร สิบแปด ได้ สอง เพราะฉะนั้นมาดูซิว่าอันไหนมันเท่ากับ สาม ต่อ สอง นะคะ ข้อแรกนะคะ ก็เป็น สิบแปด ต่อ สิบสอง เอาอะไรมาหารได้ เอาแม่ หก มาหารได้เนาะ หก อะไรได้ สิบแปด หก สาม หก อะไรได้ สิบสอง หก สอง เอาข้อนี้ก็ได้ ตอบข้อนี้ก็ได้ เอามาดูข้อต่อไป ข้อขอไข่ ข้อนี้หารด้วยอะไรคะ หารด้วย เก้า เหมือนกันนะคะ ก็จะได้ สอง ต่อ สอง ต่อ สาม ข้อนี้ไม่ใช่ แต่แต่ต่อไปข้อ สาม หารด้วยอะไรคะ หารด้วย สิบ ก็จะเป็น สาม ต่อ สอง เอาข้อนี้ก็ใช่ อ่า ข้อนี้หารด้วยอะไรคะ หารด้วย หก ก็เป็น ห้า ต่อ สี่ ข้อนี้ไม่ใช่แต่แต่ดังนั้นข้อ หนึ่ง ตอบ สอง ข้อนะคะ คือข้อ หนึ่ง กับข้อ สาม นั่นเอง ต่อไปอัตราส่วนใดไม่เท่ากับอัตราส่วน สอง ต่อ เก้า ข้อแรกนะคะ ข้อแรกเอาอะไรมาหาร อ่า ข้อแรกเอา สาม มาหาร สาม สอง นะคะ ได้ หก สาม เก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อนี้เท่ากับถูกต้อง ข้อที่สองหารด้วย สิบ ได้ สอง ต่อ เก้า ข้อนี้ใช่ถูกต้อง ข้อต่อไปหารด้วยอะไรคะ หารด้วยงา หารด้วย สอง แล้วกันได้ สิบเอ็ด ต่อ สี่สิบสอง no สี่สิบหก นะคะ สี่สิบหก ข้อนี้ไม่ใช่ นะคะ ข้อนี้หารด้วย หารด้วย สี่ ได้ไหมอ่าหารด้วย สี่ สี่อะไรได้ ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ สี่ได้หนึ่งร้อย สี่ ยี่สิบห้า ได้ หก ต่อ หนึ่ง หก ต่อ ยี่สิบห้า เพราะนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะคะ นักเรียนดูข้อสอบของนักเรียนด้วยนะคะ ข้อช้อยของข้อสองอาจจะไม่เหมือนกัน นักเรียนต้องพิจารณา อันนี้เป็นครูยกตัวอย่างหรือแนวที่มันคล้ายๆนะคะ ต่อไปข้อสาม อัตราส่วนใดเท่ากับอัตราส่วน สิบห้า ต่อ สี่สิบ สิบห้า ต่อ สี่สิบ ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วย ห้า ก็จะได้เป็น สาม ต่อ แปด เพราะนั้นเจอเลยค่ะ เป้งๆเลย ข้อ สาม ตอบ สาม สาม ต่อ แปด นะคะ ต่อไปข้อ สี่ อัตราส่วนใดไม่เท่ากับอัตราส่วน หก ต่อ ยี่สิบเอ็ด หก ต่อ ยี่สิบเอ็ด ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ หารด้วย สาม ได้ อ่า สาม สอง เป็น หก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อนี้เท่ากับแบบเต็มตัว ข้อนี้เอาคูณด้วย สอง สองคูณ สองคูณสาม ได้ หก สองคูณ สิบจุดห้า ได้ ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้ก็ใช่นะคะ ข้อนี้หารด้วยอะไรคะ ข้อสามหารด้วย หารด้วยอ่าเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้า เจ็ด หกสิบสามข้อนี้ก็ใช่ข้อที่ไม่ใช่คือข้อนี้เพราะห้าหารด้วยอะไรคะหารด้วยสี่ สี่ สาม สิบสองแล้วก็สิบเอ็ดเป็นสามต่อสิบเอ็ดข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อสี่นั่นเองต่อไปข้อห้าอัตราส่วนใดต่างจากอัตราส่วนเดิมนะคะอัตราส่วนใดต่างจากอัตราส่วนเดิมอามาดูเออ ข้ออัตราส่วนใดต่างจากอัตราส่วนอื่นอ่านอ่านให้ถูกนะคะอัตราส่วนอื่นแสดงว่ามันไม่เหมือนกับ มันไม่เข้าพวกอ่าอ่ามาดูซิข้อแรกตัวนี้เอาอะไรมาหารคะเอาแม่ห้ามาหารห้าเราได้สี่ห้าห้าเก้าห้าได้ยี่สิบห้าสี่นะคะต่อไปข้อนี้ห้าต่อสองต่ำแล้วข้อนี้หารด้วย หารด้วยสองค่ะสองอะไรได้สิบ สอง ห้าต่อสองอะไรได้สี่ สอง สองนะคะข้อนี้กับข้อสามนักเรียนสังเกตว่าข้อสามกับข้อสองเป็นห้าต่อสองเหมือนกันข้อที่ไม่เข้าพวกคือข้อหนึ่งดังนั้นข้อนี้ตอบเลยข้อหนึ่งนะคะ อ่าต่อไป ข้อหก สองต่อสี่เหลี่ยมเท่ากับห้าต่อสิบจำนวนที่หายไปนะคะเขียนให้เป็นในรูปของเศษส่วนจะได้ง่ายขึ้นสองต่อสี่เหลี่ยมเท่ากับห้าต่อสิบคูณไขว้คูณไขว้นะคะก็จะได้เป็นสองคูณสิบเท่ากับห้าคูณด้วยสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆดูสองคูณสิบได้สองคูณสิบได้ยี่สิบ ห้าคูณได้ยี่สิบ ห้าคูณสี่ดังนั้นข้อนี้ตอบสี่นั่นเอง ต่อไปข้อเจ็ดซื้อไข่ไก่มาห้าฟองราคายี่สิบห้าบาทถ้าซื้อไข่ไก่มายี่สิบฟองราคาเท่าไหร่ห้าฟองยี่สิบห้าคิดอย่างนี้ก็ได้ห้าฟองยี่สิบห้า สิบฟองก็ห้าสิบ สิบห้าฟองก็เจ็ดสิบห้า ยี่สิบฟองก็ หนึ่งร้อยนะคะตอบหนึ่งร้อยหรือ นะคะจากห้าไปเป็นยี่สิบทำไมคะคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยสี่ตัวนี้ยี่สิบห้าก็ต้องคูณด้วยสี่ ยี่สิบห้าคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยยั่วๆจ้าต่อไป ข้อแปดนะจ๊ะ ข้อแปดก็จะได้ อ่าขับรถหกสิบกิโลเมตรใช้เวลาสี่สิบห้านาทีถ้าใช้เวลาเก้านาทีเด็กๆคะ สี่สิบห้านาทีลดเหลือเก้าแสดงว่าหารด้วยอะไรคะสี่สิบห้าหารด้วยอะไร หารด้วย ห้านะคะหารด้วยห้า หกสิบก็ต้องหารด้วยอะไรด้วยหารด้วยห้า หกสิบหารห้าได้อะไรคะได้สิบสองจ้า ต่อไปข้อเก้าร้านค้าแห่งหนึ่งขายอาหารกระป๋องหนึ่งโหลหนึ่งโหลคือเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งโหลคือสิบสองกระป๋องนะคะหนึ่งโหลตัวนี้แปลงร่างเป็นสิบสองกปกปคือกระป๋องราคาหกสิบบาทถ้ามีเงินอยู่สองร้อยสี่สิบจะได้กี่กระป๋องนะคะหกสิบบาทเป็นสองร้อยสี่สิบคูณด้วยสี่นะคะหก สี่ ยี่สิบสี่ดังนั้นสิบสองก็ต้องคูณด้วยอะไรคะคูณด้วยสี่ สิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปดข้อนี้ตอบสี่สิบแปดนั่นเองต่อไปข้อสิบสนามกีฬามีอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวเป็นหกต่อสิบเอ็ดอ่าสนามกีฬากว้าง สามหกนะคะ กว้างนี่เป็นหกนะคะ หกกลายมาเป็นสามหกก็คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยหก สิบเอ็ดก็ต้องคูณด้วยหก สิบเอ็ดคูณหกก็เป็นหกสิบหกตอบหกสิบหกเมตรนั่นเอง จบแล้ว ชุดที่สองนะคะ ก็ทบทวนกันบ่อยๆ จะได้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ